เครื่องเดินวงรี อิลิฟติคอล รุ่น อี ซี หกห้าห้า งานจาก แบรนด์ Colorado สำหรับคุณสมบัติพื้นฐานของรุ่นนี้ เริ่มต้นจากจานน้ำหนัก แปด กิโล ปรับระดับความหนักได้ทั้งหมด สิบหก ระดับเป็นระบบไฟฟ้า หน้าจอเป็น LCD สามารถบอกเวลาระยะทาง แคลอรี่ ชีพจรความเร็ว มีสามารถต่อ MP3 มีลำโพง ช่องใส่ขวดน้ำ ที่วาง Tablet ตัวนี้เนี่ยเครื่องก็จะมีขนาดใหญ่ สามารถรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ถัดมานะครับ เรามาดูคุณสมบัติเด่นของรุ่นนี้กันบ้าง สำหรับคุณสมบัติเด่นของรุ่นนี้ เริ่มจากสามารถปรับความชันแบบแมนนวลได้ถึง สาม ระดับ ที่วางเท้าเป็นแบบ Air Cushion นุ่มนวล ลดแรงกระแทกจากการใช้งานได้เป็นอย่างดี สาม รางคู่ด้านหลังจำลองการเดินของคนได้เสมือนจริงที่สุด และ สี่ มีโปรแกรมสำเร็จรูปสำหรับการใช้งานมากมายให้เราเลือกเล่น และยังมีโปรแกรมเสริมอย่าง Body Fat หรือ Recovery เพิ่มมาให้ด้วย